สมอัตราแลกเปลี่ยนในเรามีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแน่นอนมันส่งผลกระทบก,กับเรื่องของค่าของซีบของคนเราและต่อไปคนเราจะอยู่แบบใด The fact สวัสดีท่านผู้ชมกลับมาพบก,กับรายการ The f แฟ t สำหรับทางไดทาี่วิทย์ปยพาดข่าวสารประเทศเราอย่าลืมกดติดตามช่องของฮาว้และสําหรับหัวข้อที่ว่าเฮาอยากจะนํานเสนอในื้นนี้ก็คือเกี่ยวของกับเรื่องของอัตาลากลกเปลี่ยนในลราที่ว่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแน,น่นอนมันส่งผลกระทบกับเรื่องของค่าคของสีบของคนเราและต่อไปคนเราเขาจะต้องมีการปรับตัวเพื่อให้อยู่ได้เนาะเพราะว่าในปัจจุบันนี้ค่าคของชีพคือว่าเป็นภยขขัยคุกคามอย่างหนึ่งที่ว่าเห็นให้ทุกคนต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดซึ่งว่าเมื่อก่อนนี่เขาได มีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่นองนะก็คือำนำเสนอไปนในช่องของช่องรักของเฮาก็คือช่องทำผู้แสเนอกจากได้ทวารที่ตามอยู่กับเจ้าพ่อเนา และเมื่อนี้เขาจะมาเบ่งอัตราเลี่ยนที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือเขาจะเอาเลทของธนาคารการค้าต่างประเทศลาวมานําเสนอเมื่อก่อนเนาะเขาเดียวเขาเอาอางื่อนบาทก่อนถือว่ามันมีผลกระทบรลายกับการใช้ชีวิตของคนลาวเงินบาทนี่เมื่อก่อนนี่ธนาคารการค้าต่างประเทศลาวซื้อเขายูที้าร5อยสิบเจกีบต่อ1บาทและเมือม่อนี่ซื้อเขายูที้าร้อยสิบกีบต่อ1บาท มือก่อนขายออกยูที500่5ารอยสุกีบต่อ1บาทมือนขายออกยูที้า้อยอกห้าี่5.40กีบต่อ1บาทอันนี้ก็คือเงินบาทที่ว่ามีผลกระทบรายเพราะว่า,าเขานําเข้าสินค้าจากประเทศไทยแน่นอนเขาต้องใช้เงินบาทหรือบอกก็เป็นเงินดอลลาร์แล้วบัดนีม้นามาเขามาบ่งอัตราแลกเปลี่ยนที่เป็นเงินดอลลาร์มื่อก่อนธนาคารการค้าซื้อเขายูที 17, ่1 7 2 7 7กีบต่อ1ดอลลาร์และมือีนซื้อเขายูที 17, ่17,328กีัต่อ1ดอลลาร์แปดกีบ่อนึ่งดอลลาร์และมือก่17 1 4 4 6ก,กีบต่อ1ดอลลาร์และมือูลค่ายอ,อ,อย่ที่17,499ก,กีบต่อ1ดอลลาร์อันนี้ก็คืออัตราเลกเปลี่ยนที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละวันเนะซ่งว่าตามสังเกตเหมอนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเจะบ่ได้อ,อยู่ท่าเก่าและบดนี่เขาขยับมาเบ่งราคาน้ำมันทานผู้สมเมื่อก่อนนี้มีการแจ้งออกมาว่าจะมีการปรับลดลงของราคาน้ำมันทั้งสมชนิดที่ว่ามีคายอยู่ในหล่าก็คือเอสซังพิเศษปรับลงอยู่ที่7 4 0กีบต่อ1ลิตรดากก็คือเอสซัง เศษบนใจวายูไทยเขาเจ้าห้องแบบใดเนาะแต่วายูเราห้องแอดซังพิเศษปรับลงอยู่ที่740กีบต่อ1ลิตรและแอดซังธรรมดาหรือว่าเบนซินแมนปรับลงอยู่ที่480กีบต่อ1ลิตรและดีเซลหรือว่ากส่วนปรับลงอยูร arian, ราา่ที่460กีบต่อ1ลิตรและบริหารประเบิ่งราคาน้ำมันที่อ่าที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน,นก็คือแอดซังพิเศษเจ็ดสีพันหนึ่งร้อยแปดสิบกีบต่อหนึ่งลิตรและราคาน้ำมันแอดซังธรรมดาหรือว่าเบนซินแมนสิบเก้าพันสองร้อยเก้าสิบกีบต่อหนึ่งลิตรและกส หรือว่าดีเซลอยู่ที่16,610กีบต่อ1ึงลิตรอันนี้ก็คือราคาน้ำมันในปัจจุบันนอทว่าเขาใส่กันอยู่เนาะและวันนี้เขาจะมาเบ่งรายละเอียดอื่นๆเนาะอัตราเงินเฟอ้อขออภัยท่านผู้ชม บันี้เขาว่าเบิ่งอัตราเงินเฟ้อที่้ก็ออกมาวังกินี่เลยเนาะท่านผู้ชมแล้วก็เอามานําเสนอต่อก็คืออยู่ที่39.89%ตัวนี้ก็ที่ว่าปรับลงเพราะว่าเดือนแล้วนี้มันอยู่ขออภัยเพราะว่าเดือนเดือน3ามั้นมันอยู่ที่40กว่าๆว่าน้อยหนึ่งบันี้ก็ปรับลงคืออัตราเงินเฟ้อมีการปรับลงอย่างต่อเนื่องแต่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศมันมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งว่าสวนทางกันจะได้ก็ตามอัตราเงินเฟ้อของเราลดลงก็จะเห็นให้เงินเก็บของเรา เนาะถ้ทว่ามันน่าจะดีกว่านี้ทว่านาคาของสีบของเขามันลดลงตามคาาของสีบมันขยับขึ้นอย่างแน่นอน,นเมื่ออัตราแลกเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น,นก็คือจะ,อะกระทบเรื่องคาาของสีบอย่างแน่นอนเพราะว่าเขาไปพิ่งพาการน,นําเขารายทว่าเขาเพิ่งพาตัวเองถูกอย่างผลิตภายในประเทศก็จะเฮ็ห้บ่ให้ จะเห็นห้บุคคลมีผลกระทบปัญหาแต่นี้เราไปเพิ่งผ่าการน้ำเข่าเ้า8 90%เอร์เนาะก็คือน้ำเข่าจากต่างประเทศเมื่อค่าเงินมีการเปลี่ยนแปลงมันส่งผลกระทบอย่างแน่นอนเพราวะเนาะราวะเราเอาเงินตาต่างประเทศไปซื้อเราไปแเอาเงินกีบไปแเ้าทองคาไปซื้อฉะนั้นเมื่อ่าเมื่ออัตราแลกเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงค่าของสิบก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนําโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นนี่ค่าของสิบก็จะเพิ่มขึ้นนําเช่นเดียวกัน ถ้าว่ามีเงินรายช่วงนี้ไปกักตุนชินค้าไว้ได้เลยเนาะราวะอังรพราวา,า,า,ร,า,วาราคาสินค้ามันเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนตอนนี้ขาเงินขยับแล้วราคาสินค้าตามท้องตลาดขยับขึ้นอย่างแน่นอนทานได้ที่ว่ามีพะละลัยกับไปซื้อไว้เนาะคือเฮานี่มีลูกน้อยก็จะไปซื้อนมกักตุนไว้กับไปซื้อแพมเพ์สแลละก็สินค้าที่มันจําเป็นซื้อไว้จานวนรายรายพราวาสินค้าที่เฮาต้องใช้ประจําวันอยู่แล้วและค่าเงินกับราคานํามันก็คือปัจจัยกระทบเรื่องของขาของสิบ ีิเ,เล้ยงบด้ดอกตัวนี้เนาะคนเราควาลำบากกันทัวหนาผู้แหละลำบากมาตั้งแต่สมัยโควิดจนหอดปัจจุบันยิง่งลำบากขึ้นกว่าเก่าและการปรับเงินเดือนคันต่ำของรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาจากหนึ่งล้าน2 0องแสนกีบมาเป็นหนึ่งล้านสามแสนกีบต่อเดือนสี่เนาะกับบขคอยช่วยยังเพราะว่าขาของสีบมันสุงกว่าหันเยอะเนาะซูงกว่าหันหลายก็คือค่าช้จ่ายไปและต่าสังคมทั่วไปการจ้างงานเขาก็บร่ได้จ้างตามอัตราเงินเดือนคันต่ำก็คือจะจ้างแบบ สูงกว่าหันไล่แต่ว่าการปั๊บในการดีขึ้นกันเนาะบัดน,นี้เท่าไหร่บิ่งต่อไปอีกเนาะคือคนเราเขาอาจจะถึงบีบให้ไปขายให้งานอยู่ต่างประเทศหลายขึ้นโดยเฉพาะช่วงนี้มันช่วงที่การขนย้ายของให้งานเนาะเพราะว่าช่วงสงกรารหรือว่าก่อนสงกรารท่าน,นเขาจะให้งานของเราที่ว่าอยู่ในไทยจะเดินทางกบมาลาวแล้วเวลาเขากลับไปเขาก็จะสักส่วนเอามูคูลูลกล้านไปนําไปเฮ็ดเวียกเพราะว่าช่วงนี้กะเศรษฐกิจบ้านเขาก็บอยดีค่าของเสีบกับสูงเนาะ เพื่อความยุ่อดก็ต้องได้ไปสี่จาเป็นสำหรมีพอพอที่เท้าแล้วเม่ที่เท้าแล้วมีลูกมีเต้าก็ต้องได้ไปเพื่อความยุ่งเเพื่อปากท้องเนาะเราอาจจะคาดให้งาน นคะคัอาจจะคัดให้งานป้อนให้กับห้องงานอุตสาหกรรมต่างๆที่เป็นที่อยู่ตามนิคมอุตสาหกรรมต่างๆที่เป็นการลงทุนของต่างประเทศโดยเฉพาะคนจีนที่เขามาตั้งห้องงานเนาะเขามาลงทุนในเราอาจจะโบมีให้งานเพียงพอเพราะว่าให้งานชนใหญ่แม่นไปขายให้งานอยู่ต่างประเทศหลกักๆก็คือประเทศไทยเพราะว่า,าสีว่าจังไ๋ก็คืออยู่เหล่านี่ถึงแมนว่าจะเป็นห้องงานของต่างประเทศแต่เขาก็ให้เลทตามเงินเดือนขันต่ำเนาะกรสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งกับบฮอดองล้านบ่อด2ล้านก็ บอ่อหอด4,000บาทซ้ำเนาะหรือบอกกัน2,000หรือว่า2ล้านกรสิโตอยู่ประมาณ2,000แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้2,000เนาะก็คือบอ่อหอดทุกไหมเนี้คนมาขอียกเห็นน้ำเฮาเนี่ยแตไล่เนาะคือแบบอยากไม่เห็นเหียกน้ำเฮาแน่ยากคือยากคือ,อ อย่ากมาช่วยหรือว่าอยากให้เอาฝากียกให้แนเพราะวะเห็นเอาเห็ดซ่อง YouTube อาจจะเป็นคนกวงควางหูจักผู้หญ่ผู้โตหรือว่าหุจักนักธุกรกิจต่างๆที่เขามีความต้องการเรื่องฝากก็ฝากได้ถ้าว่าผู้ใดที่มีเงินใครเหมาะสมเขาก็ฝากได้แต่าว่ามันจําใจแท้ๆก็ต้องพึ่งพาตัวเองไปก่อนเ่อนะเพราะว่าทุกคนก็ต้องดิ้นรนนั่นแหละเหตุุกวิธีทางเพื่อเห็นให้ตัวเองอยู่รอดนอนรลกะอันนี้ก็คือทั้งหมดที่ว่าเขาอยากนาเสนอในมือนี่วังว่า่านจะได้ับสาระดีดๆนสำหรับพวขอ้อที่ว่าเานําเสนอไปเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของอัตาแลกเเปี่ยนพิมขึ้น ส่งผลกระทบกับเรื่องข่าวของสิบในเลาอย่างแน่นอนทานคิดเห็นอย่างใดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่าลืมฝากไว้ภายใต้คอมเมนต์ของเหาถ้าคอมเมนต์ได้ดีคอมเมนต์ได้มีประโยชน์เราจะเอานําไปเป็นหัวข้อเพื่อนําเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับผู้นํากันต่อไปและทานที่ว่าเบื้องรายการเขาอยู่ทากคิดเห็นขออภัยล้ทานเบื้องรายการเขาอยู่ทานคิดว่ารายการของเขามีสาระหรือว่ามีประโยชน์อยากเสริมอยากสพอยากจะให้กําลังใจกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพราะว่าการกดติดตามช่องถือเป็นช่องทางเดียวที่จะเห็นให้ทีมงานของเขามีรายได้และก็มีกําลังใจในการ ผลิตคอนเทนต์ดีๆให้ท่านได้ชมแบบนี้เรื่อยๆหรือท่านใดอยากจะหุักกับข้าพเจ้าให้ลายขึ้นก็อย่าลืมทักมาตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอในปัจจุบันได้เลย่ยาลึกให้กำลังใจทีมงานของพองวกเราโดยการกาติดตามช่องขอเข้าใจสนใจโฆษณาประชาสัมพันธ์ธุรกิจและผลิตภัณฑ์ของท่านผ่านรายการของเฮาสนใจติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอในปัจจุบันได้เลย 不用不用